สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยเช่นเดิมนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการไม่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ใจจะพามา คำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่ 21 ตุลาคม 64 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะฝากไว้เหมือนเดิมคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ 21 เนาะพี่น้องไปดูวันที่ 20 ก่อนนะคะ เข้าหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ วันที่ 20 นะคะ จะให้เด่นเฉพาะกิจ 2 และ 1 นะคะ พี่น้องคะ บนมา 148 นะคะ เข้าคู่ 8448 เนาะพี่น้อง ล่าง 92 นะคะ เข้าคู่ 92 นะคะ เด่นพิเศษนะคะ จะให้ 6 และ 5 บนมา 865 ล่าง 67 เนาะพี่น้องเนาะ เข้า 6 กับ5เนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นนะคะ เด่นปกติจะให้ 8 และ 7 ไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ปกติไม่เข้านะคะ บนมา 449 นะคะ เข้าคู่ตัวกลับ 9449 พี่น้องล่าง 44 นะคะ เข้า 3 คู่พี่น้องค่ะ เด่น VIP จะให้ 2 และ 1 นะคะ บนมา 800 ล่าง 26 นะคะ เข้า 2 ค่ะพี่น้องค่ะ เด่นรวม 3 และ 2 วันนี้เข้าแต่ 2 เนาะค่ะเนาะ 3 ไม่เข้านะคะพี่น้อง มาค่ะมาดูของวันที่ 21 ตุลาคม 64 ด้วยกันนะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ 20 ตุลา 64 มาเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ4ตัวบนนะคะ ปกติ พิเศษ VIP นะคะ ปกติ 6449 พิเศษ 4865 VIP 1800 นะคะ พี่น้องคะ เอามาบวกกันค่ะ 6 บวก 4 บวก 4 บวก 9 บวก 4 บวก 8 บวก 6 บวก 5 บวก 1 บวก 8 นะคะ ได้ 55 ค่ะพี่น้อง 55 ลบ 1 เหลือ 54 บวก 1 ได้ 56 นะคะ ใจจะจับ 2 ตัวเหมือนเดิม อยากได้ 3 ตัวตัวหน้ามาด้วย 5 มาด้วยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อ 41ถึง49นะคะ41 42 43 44 45 46 47 48 49 51ถึง59 51 52 53 54 55 56 57 58 59 61ถึง69นะคะ61 62 63 64 65 66 67 68 69เนาะพี่น้องเนาะ41ถึง49นะคะใจจะหาความน่าจะเป็นเนาะพี่น้อง เจมัก41ค่ะ43 45แล้วก็47เนาะพี่น้องค่ะ51ถึง59เนาะค่ะเจมัก52ค่ะพี่น้อง52 53 55นะคะ56ก็มักค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็59นะคะ61ถึง69ค่ะพี่น้องจะมา61 67นะคะ68 64ค่ะพี่น้อง มาดูตัวเด่นก่อนก็ได้นะคะพี่น้องคะก่อนชอบด้านบนนะคะแล้วจะแต่จะตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่2และ1นะคะ ใจก็คำนวณตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะเด่นพิเศษนะคะอยู่ที่8และ7ค่ะพี่น้องคะ เด่นปกติอยู่ที่6และ5นะคะ6 5อาจมาเหมือนเดิมก็ได้นะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะค่ะเนาะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่7และ6ค่ะพี่น้อง มาดูเด่นรวมนะคะพี่น้องคะเด่นรวมนะคะว่าสิมาแบบใดเนาะค่ะเนาะ เด่นรวมทุกนอยนะคะ อยู่ที่7และ6เหมือนกันนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็ เบิ่งบ่ทันพี่น้องก็แคปไว้ถ้าตัดสินใจเนาะค่ะเนาะว่าพี่น้องสิมักตัวใดเนาะค่ะเนาะ ใจก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ใจก็เสียเอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีโชคมีชัยเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ใจน้ำแน่เนาะค่ะเนาะฝากเบิ่งโฆษณาให้น้ำแน่ค่ะพี่น้องพอได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคโชคมันมันสวัสดีค่ะ